ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดตราด เป็นสถานศึกษาที่อยู่ในสังกัดสำนักงานบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ได้รับการจัดตั้งให้เป็นสถานศึกษาเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2543 โดยมีบทบาทหน้าที่ในการจัดและส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษา ในลักษณะศูนย์บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม EI และเตรียมความพร้อมของเด็กพิการในจังหวัดตราด ที่มีอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 18 ปี เพื่อเข้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนอนุบาล โรงเรียนเรียนร่วม โรงเรียนเฉพาะความพิการ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นักเรียนพิการจะได้รับการจัดการเรียนการสอนที่แตกต่างกัน ตามความเหมาะสมและความต้องการจำเป็นพิเศษของแต่ละบุคคล โดยใช้แผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล หรือ IEP ที่ยึดแนวทางตามหลักสูตร ปัจจุบัน ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดตราด ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 90/5 หมู่ 4 ตำบลท่าพริก อำเภอเมือง จังหวัดตราด มีอาคารเรียนที่ออกแบบให้สามารถอำนวยความสะดวกให้แก่คนพิการ และมีการจัดแหล่งเรียนรู้ที่ช่วยกระตุ้นและเสริมสร้างพัฒนาการให้กับนักเรียนพิการได้อย่างเหมาะสม ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดตราด บริหารงานโดย นายโอภาส ศรีสัน ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดตราด ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดตราด มีบุคลากรทั้งสิ้น 61 คน มีนักเรียนพิการทั้ง 9 ประเภท รวมทั้งสิ้น 217 คน ครอบคลุมทั้ง 7 อำเภอของจังหวัดตราด รูปแบบการให้บริการ 5 รูปแบบดังนี้ รูปแบบที่ 1 การให้บริการแบบไปกลับที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดตราด มีการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรปฐมวัยสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดตราด พุทธศักราช 2568 และหลักสูตรนอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับผู้เรียนพิการ พุทธศักราช 2568 โดยมีการกำหนดเป้าหมายในการพัฒนานักเรียนให้มีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม สติปัญญา และทักษะที่จำเป็นเฉพาะความพิการอย่างเต็มศักยภาพ มีการแบ่งห้องเรียนตามประเภทความพิการ และยังมีกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่ให้นักเรียนเลือกเรียนตามความเหมาะสม เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียน ได้แก่ กิจกรรมเสริมหลักสูตรกายภาพบำบัด โดยนักกายภาพบำบัด กิจกรรมเสริมหลักสูตรปรับพฤติกรรม จากนักจิตวิทยาคลินิก กิจกรรมเสริมหลักสูตรศิลปะ กิจกรรมเสริมหลักสูตรคอมพิวเตอร์ กิจกรรมเสริมหลักสูตรเซรามิก กิจกรรมเสริมหลักสูตรดนตรี กิจกรรมเสริมหลักสูตรธาราบำบัด และกิจกรรมเสริมหลักสูตรเกษตร รูปแบบที่ 2 การให้บริการที่หน่วยบริการ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดตราด มีการจัดตั้งหน่วยบริการทั้ง 6 อำเภอ เพื่อให้บริการและจัดการเรียนการสอนแก่นักเรียนพิการในพื้นที่ ให้ได้รับการบริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและครอบคลุม รูปแบบที่ 3 การให้บริการที่บ้าน ในลักษณะการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้พิการ โดยครอบครัวและชุมชน มีครูผู้รับผิดชอบจัดการเรียนการสอนให้แก่นักเรียนที่ไม่สามารถมารับบริการที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดตราดได้ หรือหน่วยบริการประจำอำเภอ โดยการให้คำแนะนำในการฟื้นฟูรูปแบบการจัดการศึกษา ให้ผู้ปกครองมีความรู้ความเข้าใจในการดูแลเด็กพิการอย่างมีประสิทธิภาพ รูปแบบที่ 4 การให้บริการ ศูนย์การเรียนรู้เด็กเจ็บป่วยในโรงพยาบาล ในโรงพยาบาลจังหวัดตราด เพื่อให้เด็กที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลให้ได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง รูปแบบที่ 5 การจัดการศึกษาแบบเรียนรวม ห้องเรียนคู่ขนานบุคคลออทิสติก ตั้งอยู่ที่โรงเรียนชุมชนวัดท่าพริก จริยาอุปถัมภ์ตำบลท่าพริก อำเภอเมือง จังหวัดตราด นอกจากนี้ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดตราด ยังมีหน้าที่ในการฝึกอบรมผู้ปกครอง ผู้ดูแลคนพิการ ครู และบุคลากรที่เกี่ยวกับเด็กพิการ ให้มีความรู้ความเข้าใจในการดูแลและจัดการศึกษา ให้แก่เด็กพิการ ให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพนักเรียนพิการ โดยครอบครัวและชุมชน มีการจัดระบบสารสนเทศเกี่ยวกับการจัดการศึกษาของนักเรียนพิการ มีการจัดระบบสนับสนุนการจัดการเรียนร่วม และประสานงานเกี่ยวกับการจัดการศึกษาของนักเรียนพิการในจังหวัดตราด ร่วมกับหน่วยงานและภาคีเครือข่าย ช่วยเหลือนักเรียนพิการให้ได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง พร้อมมุ่งพัฒนาศักยภาพให้นักเรียนพิการทุกคนเข้มแข็ง มีรอยยิ้ม และเป็นส่วนหนึ่งของสังคมและประเทศชาติต่อไป